สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Do It Today ทำเลยวันนี้ วันนี้ผมมีประเด็นน่าคิดมาคุยกัน เรื่องงานด่วนไม่ใช่งานสำคัญเสมอไป อาจฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะเรามักจะถูกสอนให้รีบทำงานด่วนก่อนเสมอ แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นกับดักที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำงานยุ่งทั้งวัน เหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอเย็นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรสำคัญเลย หรือบางทีทั้งสัปดาห์ผ่านไป งานเร่งด่วนก็เสร็จหมด แต่งานที่จะส่งผลต่ออนาคตกลับไม่คืบหน้าเลย นี่เป็นสัญญาณว่าเราอาจกำลังติดกับดักของงานด่วนโดยไม่รู้ตัวนะครับ ลองคิดภาพตามนะครับ คุณกำลังทำงานอยู่ดีๆ แล้วมีอีเมลเข้ามาที่ต้องตอบด่วน หรือมีเพื่อนร่วมงานส่งข้อความมาขอให้ช่วยแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆที่เขาเจอ หรือบอสโทรมาให้ส่งรายงานภายในวันนี้ คุณก็รีบทิ้งสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้ว ไปจัดการกับเรื่องเหล่านั้นทันทีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าบางครั้งเราก็ต้องทำงานด่วนก่อน แต่ปัญหาคือหลายคนใช้ชีวิตแบบนี้ทั้งวัน ทั้งอาทิตย์ ทั้งเดือน ทั้งปี เราเลยกลายเป็นคนที่เอาแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ไม่เคยได้ทำงานที่จะเปลี่ยนชีวิตเราในระยะยาวเลย ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่ง คุณมีงานสำคัญที่จะช่วยให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง คือการพัฒนาระบบใหม่ที่จะช่วยลดต้นทุนให้บริษัทได้มหาศาล แต่งานนี้ต้องใช้เวลาและสมาธิมาก ไม่มีใครเร่งคุณ แต่ถ้าทำสำเร็จมันจะเปลี่ยนชีวิตการทำงานของคุณไปเลย แต่ในความเป็นจริง แทนที่คุณจะได้ทำงานนั้น วันๆคุณกลับต้องมาตอบอีเมลเร่งด่วน แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนร่วมงาน เข้าประชุมที่ไม่จำเป็น หรือทำรายงานที่ไม่มีใครอ่านจริง ๆ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนด่วน เพราะมีคนมาเร่ง มี deadline ชัดเจน แต่มันสำคัญจริงหรือเปล่า มันช่วยให้ชีวิตคุณก้าวหน้าขึ้นจริงไหม นี่คือความแตกต่างระหว่างงานด่วนกับงานสำคัญครับ งานด่วนคืองานที่มีคนมาเร่ง มี deadline ชัดเจน มักจะเป็นงานที่ตอบสนองความต้องการของคนอื่น หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คุณทำแล้วรู้สึกว่าได้จัดการอะไรบางอย่าง แต่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนงานสำคัญคืองานที่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายระยะยาวของคุณ งานที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในอนาคต งานที่สร้างคุณค่า แต่งานพวกนี้มักไม่มีใครมาเร่ง ไม่มี deadline ชัดเจน และต้องใช้เวลากับสมาธิมากกว่า ตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ สมมติว่าคุณอยากเขียนหนังสือสักเล่ม ซึ่งถ้าทำสำเร็จมันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ สร้างรายได้ สร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจให้คุณได้มาก นี่คืองานสำคัญ แต่ไม่มีใครเร่งให้คุณเขียนให้เสร็จภายในวันนี้หรอกครับ ไม่มีใครโทรมาทวงถามว่า เขียนถึงไหนแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีงานด่วนเต็มไปหมด เช่น ต้องล้างจาน ซักผ้า ตอบข้อความเพื่อน หรือดูซีรีส์ที่เพื่อนแนะนำมาเพราะกลัวคนอื่น spoil สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนต้องทำทันที แต่ถ้าคุณไม่ทำชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมากไหม ไม่เลยใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราถึงมักจะเลือกทำงานด่วนมากกว่างานสำคัญล่ะครับ มีเหตุผลหลายข้อนะครับ อย่างแรกเลย งานด่วนมักจะทำง่ายกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า และให้ความรู้สึกสำเร็จทันทีครับ ลองคิดดู การตอบอีเมลสักฉบับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วหนึ่งอย่าง มันให้ความรู้สึกดีทันทีครับ แต่การนั่งคิดวางแผนธุรกิจ หรือเขียนหนังสือ หรือเรียนทักษะใหม่ๆ มันใช้เวลานาน เพราะต้องใช้สมาธิมาก และไม่เห็นผลทันที คุณอาจต้องทำติดต่อกันเป็นเดือนหรือเป็นปีกว่าจะเห็นผล ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่นี่เป็นเรื่องยากมากครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือ งานด่วนมักจะมาพร้อมกับแรงกดดันจากคนอื่นครับ เจ้านายสั่งให้ส่งรายงานวันนี้ ลูกค้าโทรมาถามว่าของจะส่งเมื่อไหร่ เพื่อนร่วมงานรอคุณแก้ไฟล์อยู่ คนพวกนี้เขารออยู่ เขากดดันเรา แต่ไม่มีใครมากดดันให้คุณทำงานที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในระยะยาวหรอกครับ ไม่มีใครโทรมาถามว่า วันนี้คุณได้ทำอะไรเพื่อความฝันของตัวเองบ้างหรือยัง นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการปฏิเสธคนอื่นด้วยครับ เรามักรู้สึกผิดเวลาปฏิเสธคำขอของคนอื่น เราไม่อยากให้ใครรู้สึกแย่ เราอยากเป็นคนดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เราเลยพยายามตอบสนองความต้องการของทุกคน แต่สุดท้ายกลับไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราเองเลย ผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อทอม สมมุติชื่อนะครับ เขาทำงานเป็น graphic designer ในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาเก่งมาก ทุกคนในออฟฟิศชอบมาขอให้เขาช่วยทำโน่นทำนี่ตลอด ทอมก็ใจดี ไม่เคยปฏิเสธใคร ทำให้วันๆเขาแทบไม่ได้ทำงานหลักของตัวเองเลย ทอมอยากก้าวหน้าในสายอาชีพ อยากเป็น art director แต่เพื่อจะไปถึงจุดนั้นได้ เขาต้องพัฒนา portfolio ของตัวเอง ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานสำคัญ แต่ไม่ใช่งานด่วน ไม่มีใครมาเร่งให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ ทอมรู้ตัวว่ามีปัญหา เขาเลยลองแก้ด้วยการปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด และกำหนดเวลาช่วงเช้า สอง ชั่วโมงที่จะทำงานสำคัญเท่านั้น เขาบอกทุกคนว่าช่วงนี้จะไม่รับงานด่วนใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่เป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆ ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ ภายในเวลาไม่ถึง สาม เดือน ทอมสามารถพัฒนา portfolio ใหม่ได้เสร็จ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เขาอยากเรียนมานาน และส่งผลงานไปสมัครตำแหน่ง Art Director ที่บริษัทอื่นที่ให้เงินเดือนสูงกว่าเดิมเกือบ สอง เท่า นี่คือพลังของการให้ความสำคัญกับงานสำคัญมากกว่างานด่วนครับ แล้วเราจะแยกแยะระหว่างงานด่วนกับงานสำคัญได้อย่างไร ผมมีวิธีง่ายๆให้ลองคิดดูนะครับ ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันทำงานนี้เสร็จ ชีวิตฉันจะดีขึ้นอย่างไรในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าคำตอบคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แสดงว่ามันอาจเป็นแค่งานด่วน แต่ไม่ใช่งานสำคัญ อีกวิธีหนึ่งคือ ลองถามว่า ถ้าฉันไม่ทำงานนี้วันนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคำตอบคือคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก แสดงว่ามันไม่ใช่ทั้งงานด่วนและงานสำคัญ คุณอาจไม่ต้องทำมันเลยก็ได้ และถามอีกคำถามว่า ใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากงานนี้ ถ้าคำตอบคือคนอื่น แสดงว่ามันอาจเป็นแค่งานด่วนสำหรับคุณ แต่ถ้าคำตอบคือตัวฉันเองและอนาคตของฉัน แสดงว่ามันน่าจะเป็นงานสำคัญ ลองคิดถึงชีวิตของคุณในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาดูนะครับ คุณได้ใช้เวลากับงานด่วนหรืองานสำคัญมากกว่ากัน ถ้าคุณรู้สึกว่าวันๆได้แต่วิ่งวุ่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ชีวิตไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นเลย แสดงว่าคุณอาจกำลังติดกับดักของงานด่วนอยู่ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ผมมีเทคนิคง่ายๆให้ลองนำไปใช้นะครับ เทคนิคแรก ลองแบ่งเวลาในแต่ละวันให้กับงานสำคัญโดยเฉพาะ อาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนไปทำงาน หรือช่วงเย็นหลังเลิกงาน หรือช่วงไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งที่สุดในช่วงเวลานั้น ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด บอกคนรอบข้างว่าขอเวลาส่วนตัว แล้วทุ่มเทให้กับงานสำคัญอย่างเต็มที่ แม้จะเป็นแค่วันละ สามสิบ นาที ถ้าทำต่อเนื่องทุกวัน ผลลัพธ์จะน่าทึ่งมากครับ เทคนิคที่ สอง ฝึกพูดว่าไม่ให้มากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่รับงานทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้จักเลือกว่าจะทำอะไรและไม่ทำอะไร การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องเสียมารยาทครับ แต่เป็นการเคารพเวลาและพลังงานของตัวเอง เทคนิคที่ สาม คิดถึงเป้าหมายระยะยาวของตัวเองบ่อยๆ พยายามเชื่อมโยงสิ่งที่ทำในแต่ละวันกับเป้าหมายนั้น ถ้าสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ได้พาคุณไปใกล้เป้าหมาย ลองถามตัวเองว่ามันคุ้มค่ากับเวลาของคุณจริง ๆ หรือเปล่า เทคนิคที่ สี่ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำงานสำคัญเสร็จ แม้จะเป็นแค่ขั้นตอนเล็กๆ เพราะงานสำคัญมักไม่ให้ความรู้สึกสำเร็จทันที เราต้องสร้างระบบรางวัลของตัวเองขึ้นมา เช่น ถ้าเขียนหนังสือได้ หนึ่งพัน คำวันนี้ จะให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์หนึ่งตอน และเทคนิคสุดท้าย อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ บางครั้งงานด่วนก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ลองมอบหมายงานบางอย่างให้คนอื่น หรือจ้างคนมาช่วย หรือแม้แต่ขอแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน ผมเคยอ่านประโยคหนึ่งที่กระทบใจมาก คือคนส่วนใหญ่ตายไปโดยที่ความฝันยังอยู่ในตัวพวกเขา เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับสิ่งเร่งด่วนมากกว่าสิ่งสำคัญตลอดชีวิต ลองคิดถึงสิ่งสำคัญในชีวิตคุณตอนนี้ดูนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์หรืองานอดิเรกที่คุณหลงใหล คุณกำลังให้เวลากับสิ่งเหล่านี้มากพอหรือเปล่า หรือว่าคุณปล่อยให้งานด่วนเล็กๆ น้อยๆ มาแย่งเวลาเหล่านี้ไปหมด เรื่องนี้ผมเห็นชัดมากในชีวิตตัวเองครับ ช่วงหนึ่งผมเคยติดกับดักของการตอบอีเมลและข้อความทั้งวัน ทำให้งานเขียนหนังสือที่เป็นความฝันมานานไม่คืบหน้าเลย จนวันหนึ่งผมตัดสินใจเปลี่ยนวิธีทำงาน โดยตั้งเวลาเช้าตรู่สองชั่วโมงเพื่อเขียนหนังสือก่อนเปิดดูอีเมลหรือโซเชียลมีเดีย ผลลัพธ์คือ ภายในเวลา หก เดือน ผมเขียนหนังสือเสร็จเล่มแรกในชีวิต ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมพยายามมา สอง ปีแล้วแต่ไม่สำเร็จ เพราะผมมัวแต่ให้ความสำคัญกับงานด่วนมากกว่างานสำคัญ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องละเลยงานด่วนทั้งหมดนะครับ บางครั้งมันก็จำเป็น แต่สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือให้เราคิดใหม่เกี่ยวกับความสำคัญของงานแต่ละชิ้น อย่าให้ความด่วนของงานมาบดบังความสำคัญของมัน มีคำกล่าวที่ผมชอบมากบทหนึ่งครับ เราวัดความสำเร็จไม่ใช่จากปริมาณงานที่ทำเสร็จ แต่วัดจากความสำคัญของงานที่เราทำ การทำงานเล็กๆ น้อยๆให้เสร็จ หนึ่งร้อย อย่างอาจไม่มีค่าเท่ากับการทำงานใหญ่สักชิ้นที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ลองสังเกตดูนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่คนที่จัดการกับอีเมลได้เร็วที่สุด หรือตอบไลน์ได้ไวที่สุด แต่เป็นคนที่ให้เวลากับสิ่งสำคัญในชีวิตมากที่สุด ก่อนจบรายการวันนี้ ผมขอฝากการบ้านง่ายๆให้ทุกคนนะครับ ลองทำ list งานทั้งหมดที่คุณต้องทำในสัปดาห์นี้ แล้วถามตัวเองว่างานไหนเป็นงานด่วน งานไหนเป็นงานสำคัญ จากนั้นเลือกงานสำคัญสัก หนึ่งถึงสาม อย่าง แล้วจัดลำดับความสำคัญให้มันมาก่อนงานด่วนอื่นๆ ลองทำดูแค่สัปดาห์เดียว แล้วดูว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมีทิศทางมากขึ้น และก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงมากขึ้นครับ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณกับเรา ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา เราอยากได้ยินเรื่องราวจากคุณจริง ๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Do It Today ทำเลยวันนี้ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ